มันเห็นแล้วท่านผู้ชมเฮ้ยเป็นไงกวบไหมฮะเอา มันบอกหุยหวานกรอบอย่างนี้โอ้ยเคโรโอ้โหท่านผู้ชมเอากวบไหมกวบเต็มปากท่านผู้ชมโอ้โหเอาแล้วมาแล้วท่านผู้ชมวันนี้เรามาเปลี่ยนวิธีล่าไอไลกันใหม่นะฮะวันนี้ผมใช้เบ็ด3ตัวผมเหยื่อก็จะเป็นกบแล้วผมนี่ฮะเกี่ยวคาง1ตัวแล้วผมนี่ฮะแล้วก็จะเกี่ยวขาอีก2ตัวนะฮะรูปแบบเป็นแบบนี้เลยท่านผู้ชมฮะแล้ววันนี้วิธีใหม่นี่เลยท่านผู้ชมนี่ฮะผมจะใช้เป็นเบ็ดหลังนะฮะนี่ฮะวางนี้เลยเทสไปก่อนนะฮะนี่ครับผมนี่เลยแล้วเราก็จะตั้งแบบนี้นะฮะผมจะใช้สายที่อยู่ในรอกเนี่ยประมาณ1 เมตรนะผมนะฮะแล้วให้มันเวลากินแล้วให้มันดึงลากออกไปได้นะผมนะฮะเอาถ้าเป็นแบบนี้ผมว่ามันอาจจะกินแล้วมันอาจจะเกินไปก่อนนะผมนี่ฮะแล้วมันถึงติดนะผมดึงแล้วก็ชากแล้วก็ติดปากนะผมนี่ฮะโอ้โหผมบอกเลยแจ๋วแน่นอนแบบนี้เราจะมาลองวิธีนี้กันบ้างนะฮะหลายๆอย่างนะผมเอาสำหรับหน้างานด้านบนนะฮะหน้างานด้านบนนี่ฮะเตรียมอย่างสวยเลยท่านผู้ชมนี่ฮะเอาละเอาละท่านผู้ชมนี่ฮะกบแบบนี้เลยท่านผู้ชมเฮ้อ <laughs> เอาเจ้าเคโลเจ้าเคโลเจ้ามาอีกแล้วเลยเฮ้ย มีมันหยามเหลือเกินนายไอ้เคโลมันมาอีกแล้วเฮ้ยตัวนี้ขี้ฟ้องนายท่านผู้ชมมาไหมมาไหมท่านผู้ชม อ้าวเคโลเคโลเจ้าดิ้นอย่างนี้เอาเรียกแขกสิอย่างนี้เอาละเอาละอย่างนี้มันมาแน่ๆท่านผู้ชมเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยได้ไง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 ฮะอุ้ย อยู่ไหนวะมันอยู่ไหนมันอยู่ไหนเมื่อกี้มันดิ้นดอกแดกดอกแดกอยู่แถวนี้นี่หว่าเฮ้ยโอเคโลอยู่ไหน ท่าน <laughs> ผู้ชมดูกันนะว่ามันจะหาเจอไหมท่านผู้ชมเนี่ยถ้าเราไม่ได้กินมันเอาแน่ท่านผู้ชมเนี่ยเราจะได้เทสเบ็ดกันด้วยว่าคืนนี้มันจะเป็นยังไงท่านผู้ชมอ้าวมันเห็นแล้วท่านผู้ชมเฮ้ยเป็นไงกวบไหมฮะเอา มันบอกหุยหวานกรอบอย่างนี้โอ้ยเคโรโอ้โหท่านผู้ชมเอากวบไหมกวบเต็มปากท่านผู้ชมโอ้โหเอาแล้วท่านผู้ชมอุ้ยเข้าเต็มเต็มท่านผู้ชมนี่ฮะเอาปล่อยมันดึงลากแก๊กออกไปแล้วท่านผู้ชมนี่ฮะโอ้โหสาย1 เมตรท่านผู้ชมเอาผมว่าแจ๋วอยู่ท่านผู้ชมเอาดิ้นกระจายท่านผู้ชมเอา ลุ้นให้เบ็ดปากนะท่านผู้ชมนี่ฮะเบ็ดตัวนี้เบ็ดเบอร์18นะผมเนี่ยเอาให้มันอยู่ลุ้นให้มันอยู่ท่านผู้ชมอยู่ไหมอุ้ยดิ้นกระจายท่านผู้ชมนี่แล้วคันดึงปุ๊บปุ๊บปุ๊บอยู่ดึงหมดลอกแล้วท่านผู้ชมนี่ฮะเอาลุ้นให้มันอยู่ท่านผู้ชมเป็นไงยังอยู่ไหมอยู่นี่ท่านผู้ชมสายดึงอยู่เอาขอให้เบ็ดเป็นปากเข้าลึกๆท่านผู้ชมครับเอาเป็นไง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  เฮ้ยยังอยู่ท่านผู้ชมเฮ้ยโอ้โหดิ้นกระจายเอายังไงยังไง อยู่ไหมท่านผู้ชมลุ้นกันก่อนนะว่ามันจะอยู่ไม่อยู่นะถ้ามันอยู่เนี่ยเดี๋ยวมันจะต้องวิ่งมาข้างหน้าผมเนี่ยเดี๋ยวมันต้องวิ่งมาแน่ท่านผู้ชม เป็นไงเป็นไง เป็นไงท่านผู้ชมอยู่ไหมยังอยู่ไหม อยู่ไหนเฮ้ยสายท่านผู้ชมเห็นไหมเห็นสายไหมเห็นสายยังอยู่ท่านผู้ชมเนี่ยสายยังขยับอยู่ท่านผู้ชมเอาอย่างนี้ยังอยู่ ไปไหน สายยังอยู่นะนี่สายยังดิ้นอยู่ เฮ้ยสายถอยกลับมาเฮ้ย เป็นไงเนี่ยอยู่หรือไม่อยู่ท่านผู้ชมเฮ้ยถอยหรือวิ่งกลับมา อ้าว ถอยกลับมาแล้วนิ่งเอ้าท่านผู้ชมโอ้ย หลุด โอ้ยผมว่าวิธีนี้ใช้ได้นะท่านผู้ชมเนี่ยคือเหมือนการส่งสายนะแต่ขอให้เบ็ดดีหน่อยนะผมเบ็ดตัวนี้ผมว่ามันจะเล็กๆไปหน่อยเดี๋ยวเอาใหม่เดี๋ยวเอาตาละครังเบอร์ใหญ่สุดๆ <laughs> เอาให้มันปากให้ได้นะฮะนี่ฮะเดี๋ยวผมจัด ดูกันต่อนะผมเดี๋ยวเรามาตามกันต่อนะผมสวัสดีครับ